ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ป้อมจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องมือตัวแรกนะครับใน extension Lab นะที่คิดว่ามีประโยชน์ที่สุดกับทุกคนนะครับ เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Solid Tool ครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะยกระดับการทำงานนะครับของคนที่ต้องการที่ให้โมเดลเป็น Solid แล้วสามารถตัดกันแบบออโต้แหมฟังดูแล้วมันเหมือนจะมีประโยชน์มากๆใช่ไหมจริงๆมันมีประโยชน์มากกว่าที่ผมอธิบายด้วยซ้ำครับ โอเคครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ คลิกไปที่ไอคอนครับ Solid Tool ตรงนี้นะครับ คลิกเลย ก็จะมีเครื่องมือโผล่ขึ้นมาครับ Solid Tool โอเค เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เริ่มแรกเลยผมทำกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วผมคลิกขวานะ make component ตั้งชื่อว่า A และผมก็จะสร้างอีกกล่องหนึ่งขึ้นมาครับ คลิกขวา make component อ๋อ edit พอ อ่า ผม make unique ก่อนนะ คลิกขวา make unique ก็จะเป็น component ที่ชื่อว่า A แล้วก็ B ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องการ make unique นะครับ แล้วการทำนะครับ component เนี่ย ไปดู zero zero แปดสิบแปด ตอนมาก่อนนะครับ พื้นฐานต้องแน่นก่อน อ่ะ ผมมี component A กับ B แล้วตอนนี้ครับ ผมจะนะครับทำให้ดูนะว่าถ้าผมใช้คำสั่งพื้นฐานทำผลจะเป็นยังไง โอเค ในโปรแกรม SketchUp นะครับ จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Solid Tool นะครับ Solid Tool ซึ่ง Solid Tool ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ทำงานบนโปรแกรม SketchUp นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองนะครับทำให้ดูนะ ผมจะออกคำสั่งที่เรียกว่า trim แล้วกัน trim หนึ่ง trim สอง นะครับ ทันทีที่ผมเอา หนึ่ง trim สอง นะครับ ผลก็คือว่า component B กับ component เรียบร้อยครับ เมื่อตัวชิ้นงานใดก็ตามนะครับ ที่ถูกตัดในโปรแกรม SketchUp นะครับ ด้วยเครื่องมือ Solid Tool เนี่ย มันจะเสียข้อมูลทั้งหมดไปครับ และนี่คืออะไรที่แย่มากๆครับ ในการทำงานครับ แต่กลับกันครับ ถ้าใช้ extension นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะผม copy เผื่อมาก่อน ถ้าใช้ตัวของ Solid Tool ครับ ของเราครับ แล้วผมออกคำสั่ง trim นะครับ Solid Trim เหมือนกันนะเนี่ย Solid Trim เริ่มแรกเลยนะครับ เครื่องมือของเราเนี่ย มันจะมีไอคอนที่เรียกว่า sheet sheet ก็คือตัวถูกตัด ตัวนี้ถูกตัดครับ ต่อไปครับ ตัวมีดครับ คือตัวนี้ คลิก เมื่อเราตัดแล้วครับ ผลที่ได้รับก็คือ B แล้วก็ A component ครับ ยังคงไว้ซึ่งชื่อครับ แต่มันจะ make unique ให้ทำให้เราไม่ได้เสียข้อมูลไปครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราสามารถจะทำงานได้ง่ายกว่า เพราะว่าข้อมูลไม่หายครับ ดังนั้นเองเนี่ย เช่นเดียวกันกับกรุ๊ปครับ ถ้าเรามีกรุ๊ปแบบนี้ครับ เป็นเสา ผม make group ครับ ผมตั้งชื่อเสานี้ว่า ซี หนึ่ง จากนั้นผมก็ copy ไปครับ และผมก็ copy มาตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือเสาครับ แล้วผมก็ make group ไปนะครับ make group ผมตั้งนี่ว่าชั้นหนึ่ง อ่า นี่กรุ๊ปชั้นหนึ่ง เข้าใจไหมครับ อันนี้ อันนี้คือกรุ๊ปชั้นหนึ่ง อ่า แล้วผมก็ยกขึ้นไปครับ ไอเนี้ยคือชั้นสอง โอเค จากนั้นผมยกตรงนี้ขึ้นไปครับ ตรงนี้คือชั้นสาม โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำ slab โอเค ผม make group นะครับ ตั้งชื่อว่า เอส หนึ่ง โอเค จากนั้นครับ ผมก็จะ copy ขึ้นไป แล้วก็ copy ขึ้นไป และผมก็ตรงนี้จะเรียกว่า เอส สอง และตรงนี้ผมจะเรียก เอส สาม โอเค นะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นนะว่าผมมีเสา เอาละ ถ้าเรามาดูที่ outliner อ่ามาดูการทำงานนะครับ นี่คือการทำงานแบบมือโปรนะ ถ้าใครทำงานจากป้อมเนี่ย ก็รู้ว่าเวลาทำงานเนี่ยก็จะมีการแบ่งชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เสา เนี่ย เสาชั้นหนึ่ง ชั้นสอง อันนี้พื้นครับ อ่า อันนี้ผมเรียกว่า เอ่อ อ่า ผม ผม ผมกรุ๊ปไว้ด้วยกันแล้วกัน แล้วผมไม่กรุ๊ปอีกทีนึง ผมบอกว่าอันนี้คือเสา อ่ะ นี่คือเสา และอันนี้ครับก็คือพื้น อ่ะ ผม make group ด้วยกันนะ make group แล้วก็พื้น คือปกตินะครับ เวลาเราทำงานนะครับ มันก็แบบนี้แหละครับ คือเรามีการแบ่งนะครับ เป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปแบบนี้ ไม่งั้นเนี่ย โมเดลก็จะจะเละครับ อันนี้คือพื้น อันนี้คือเสา นะครับ คือในตอนนี้ผมอยากจะตัด อยากจะตัดพื้นเนี่ยด้วยเสา ถ้าผมใช้เครื่องมือพื้นฐานธรรมดาครับ solid ธรรมดาเนี่ยนะครับ อ่ะ ผมจะตัดนะ เอาตัวตัดไม่ได้แล้ว <laughs> ตัดไม่ได้แล้วเพราะอะไร เพราะว่ามันทำงานบนกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปไม่ได้ครับ มันต้องตัดทีละตัวครับ ซึ่งเป็นวิธีที่แย่มากๆครับ ไม่ได้ อ่ะ เรามาดูกันครับ ถ้าเป็นเครื่องมือของอาจารย์ป้อมเหรอครับ ชีวิตดีๆครับ ดูนะ ออกคำสั่ง trim นะ ในการตัดนะครับ คล้ายๆกับ solid solid เนี่ย ไปดูนะครับ ใน Zero to Hero ตอนท้ายๆ ก็จะมีซีรีส์นะครับ เนี้ยจะสอนอยู่นะครับ กด solid trim แล้วมันก็จะมี sheet sheet คือ slab เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า เนี่ย มันจะมีพื้น slab ขึ้นมาสีส้ม มันจะไฮไลท์เลยว่านี่สีส้มคือ slab คลิก จากนั้นมีดครับ มีดก็คือเสา คลิก ทุกคนดูครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ พื้นทั้งหมดของเราก็โดนตัดเรียบร้อยแล้วครับ ทันทีครับดังนั้นเองข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำงานกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปได้ครับ แล้วตัดทีเดียวเลยครับ ใครจะมาตัดทีละอันครับ แล้วข้อมูลไม่หายด้วยครับ ทุกคนดูเลยครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของ Solid Tool ของอาจารย์ป้อมครับแหมถ้าใครจะมาตัดทีละอันถูกไหมครับทุกคน มันคงจะเหนื่อยนะ แต่นี่คือจบเลยทันทีครับ นึกภาพออกไหมครับ นี่คือการทำงานที่ผมคิดว่าแหม แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะเสียดายนะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องมือที่น่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับ โอเคนะครับ เห็นภาพไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองดูไหม ลองดูงานประเภทอื่นไหม ในงานนี้ เอาผนังไหม ดูนะครับ อ่ะผมจะลองใส่ผนังดูนะ เอาผนังชั้นสองก็ได้ ผมทำสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วเนี่ย ผมจะทำเป็น F offset เข้ามานะ ผนังครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วผมก็จะพิมพ์พูดลงไปนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ไม่กรุ๊ปนะครับ ตอนนี้ผมมีผนังตรงนี้เนี่ยอยู่นะ เป็นกรุ๊ปนะครับ เป็น solid นะครับ ต้องเป็น solid ก่อนนะ โอเค ผมตั้งชื่อว่า wall ผนังแล้วกัน ผนัง ผนังหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อย นี่คืออะไรเนี่ย มาได้ไง <laughs> ลบทิ้งก่อน โอเค ผนังหนึ่ง แล้วผมก็จะมีผนังหนึ่ง แล้วก็ผมจะมีผนังสอง โอเค อันนี้ใกล้เป็นผนังสอง โอเค ผมอยากทำผนังหนึ่งกับสองนะครับ วิธีการดูนะ ผมก็จะกดคำสั่งตัด solid trim แล้วก็คลิกนะครับ trim หนึ่งก็คือชีตแล้วก็กดที่เสาปึ๊บ เรียบร้อย ดูครับ ผนังโดนตัดทันทีครับ ในร่องทั้งหมดนะครับ โดนตัดทันทีนะ ทุกคน แล้วถ้าเรามี extension เสริมของตัว Curic คือต้องไปดูอาจารย์ป้อมบ่อยๆนะ เดี๋ยวยังไงก็ตาม เดี๋ยวถ้าใครงงอะไรก็ตามเนี่ย อยากได้อะไรให้ไปในห้องเรียนรวมของเรานะ ใน Sketch University นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอบอกตรงไหนสำหรับคนที่เข้ามาอยากเข้ามาเป็นส่วนร่วมของออนไลน์นะครับ Sketch University ออนไลน์ของเรานะ วิธีการนะครับ ถ้างงยังไงเนี่ย ไปเจออาจารย์ป้อมใน Sketch University นะครับ ก็เข้าไปตรงนี้ SketchUp Home พิมพ์นะครับ sketchup home dot com แล้วตอนนี้เขาดาวจริงๆ มหาลัยกำลังเปิดนะ ตอนนี้เรามีมหาลัยชั่วคราวอยู่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่มหาลัยจริงนะ มันคือมหาลัยออนไลน์ที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับ รู้สึกได้เหมือน back to school เพราะว่าจริงๆแล้วมันคืออ่านว่า Sketch University ติดกันเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัว S เป็นตัว C นะ โอเค เข้ามาข้างในครับ จากนั้นมาครับ ตอนนี้เราก็จะได้นะครับ นี่ มีห้องนี้ห้องแนะแนว และห้องแนวนี้นะครับ ทั้ง Profile Maker ทั้ง SketchUp บิม Tool ทั้งอะไรทุกอย่างหมดก็คุยกันตรงนี้เลยครับนะครับ โอเคเคลียร์นะ อ่าโอเคครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ครับ split ครับ กดตัวนี้ครับก็ enter เรียบร้อยครับ มันก็จะ split อันนี้ก็เหมือนกันครับ กดตัดเลย อ่ามา solid trim sheet แล้วก็เสาเข้าใจไหมครับ ตอนนี้ก็จะทำมา split ครับ split เรียบร้อยครับ แล้ว enter เราก็จะได้อาคารขึ้นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับเรามาดูอะไรที่เราเห็นได้ชัดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำงานที่ดูแล้วกันนะครับ ประเภทงานเหล็กแล้วกันครับ จริงๆได้ทุกอย่างนะครับนะ ทุกอย่างเลยนะครับ ได้หมดเลย โอเคอ่ะผมทำให้ดูนะครับ อ่าสมมตินี่คือโครงสร้างเหล็กแล้วกันทำแบบไม่ไม่มีขนาดนะครับ ผม make group นะ ผมตั้งชื่อว่า steel แล้วกันนะ steel เลย ตั้งชื่อ steel เลยครับอ่ะแบบเนี้ยนะครับ จากนั้นมานะ ผมก็อยากจะเอาเหล็กเนี่ยมาต่อกันมาตัดกัน แบบนี้ครับ อ่า ผมก็เอามาวางไว้กึ่งกลางแบบนี้ นี่ครับ คือปกติการตัดเหล็กเนี่ย มันต้องตัดแบบว่ายังไงอะตัดหลายหลายครั้งเนาะมันถึงจะเสร็จนะครับ อ่าแบบนี้ครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ เนี่ยครับ โอ้โห ถ้าเหล็กมันตัดกันนะ หลายตัวเนี่ยนะครับ ผม make group ไปด้วยกันแบบนี้ครับ คลิกขวา make group แล้วเลือกเหล็กทั้งหมดตรงนี้ครับ คลิกขวา make group จากนั้นผมก็ออกคำสั่งตัดครับ trim มันมีหลายตัวนะ เหมือนกับ solid นะครับ ได้หมดเลย trim sheet คือตัวถูกตัดปิดเอาไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้มีดตัด เห็นไหมครับ ผมตัดทีเดียวทั้งหมดเลยพร้อมกันเลย ด้วยวิธีนี้ผมประหยัดเวลาการทำงานลงมากครับ <laughs> ไม่ต้องเสียเวลามาตัดทีละตัวถูกไหมครับ ต้องมานั่งตั้งชื่อ เนี่ยครับ มันคือสิ่งที่ผมคิดว่า แหม ถ้าใครไม่ได้ใช้เสียดายนะ เดี๋ยวผมขอหมุนให้ดู ลองดูที่อะไรคนงงเอ้ยมันมันมีประโยชน์จริงเหรอ ดูนะครับแบบนี้ก็ได้ อ่าเหล็ก เสียบตรงนี้ แล้วผมก็มีเหล็กอีกตัวหนึ่งหมุนตรงนี้ ตัด อย่างนี้ครับ อ่ะผมจะตัดตรงนี้นะ ผมเอาเหล็กสองตัวนี้ไว้ด้วยกันอย่างนี้ make group นะ ดูนะครับ เนี่ยสองตัว make group ด้วยกันละผมก็เอาขาตัด trim sheet แล้วก็มีด แล้วดูเหล็กเลยครับ โดนตัดปลายทันทีครับ แล้วชื่อก็ยังอยู่นะ จากนั้นมาผมก็ตัดอีกทีครับ trim ไอตัวเสานี้ก็ trim ตัวนี้เอาตัวนี้ครับ คานตัวนี้ ตัวนี้เอาใหม่ ตัวนี้ อ๋อ มันต้องระเบิดออกก่อน explode ก่อน <laughs> อ่ะ ตัด เข้าใจไหมครับชีตแล้วก็ตัวนี้ตัด แค่นี้แหละครับ ผมก็ทำ detail เสร็จแล้ว นี่ครับ แล้วข้อมูลต่างๆยังอยู่ครับ เนี่ยแหละครับคือข้อดีนะครับของมันนะครับ โอเค ต่อไปมาดูการทำงานอีกแบบหนึ่งครับ สมมติผมต้องการเจาะช่องบันได ซึ่งผมเลือกทั้งหมดเป็นกรุ๊ปไว้แบบนี้ และผมอยากเจาะช่องบันได ผมก็ทำช่องบันไดนะ สมมตินะ ตรงนี้ face ขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าผมมี face แบบนี้อยู่ เรายกขึ้นมานิดนึงครับ แบบนี้ ดูนะครับ และนี่คืออาคารทั้งหลังนะครับ และนี่คือ face นะ ผมกดอาคารทั้งหลัง ดูนะครับ กดปุ่มนี้ครับ face trim ไม่ใช่ solid นะ face จากนั้นกดที่ face ครับ ถ้าผมกดแบบนี้ครับ แล้วคลิก มันจะเหลือแต่สิ่งที่ผม project ลงไปครับ undo ครับ แต่คราวนี้ให้กด tab หนึ่งครั้ง แล้วกดคลิก มันจะเจาะทั้งหมดลงไปทันทีครับ และนี่แหละครับ ชีวิตดีๆครับ easy and fun เลย เข้าใจไหมครับเนี่ย ซึ่งผมสามารถจะเจาะหน้าต่าง ดูนะกดอาคาร กดตรงนี้ กดแท็บหนึ่งที่ คลิก คลิก และนี่แหละครับก็คือหลักการครับผมในการทำงานครับ แต่ขอย้ำนะครับว่าถ้าเราซ้อนกรุ๊ปกันมากเกินไปซับซ้อนเกินไปครับ มันตัดไม่ได้ แนะนำว่าซ้อนสักหนึ่งหรือสองหรือสามกรุ๊ปหนึ่งหรือสองกรุ๊ปแบบชัวร์เลย work แต่ถ้าเป็นสามกรุ๊ปเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ เพราะว่ามันซับซ้อนเกินไปแต่เบื้องต้นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปแบบนี้สบายมาก และนี่แหละครับคือ Solid Tool เหมือนกับ Solid Tool ของโปรแกรม SketchUp ครับ แต่ดีกว่าเยอะมากๆ ผมบอกเลยถ้าใครใช้เป็นร่วมกับ Profile Maker นะร่วมกับโปรแกรมอื่นนะ ชีวิตดีๆครับ ความไวเป็นของปีศาจจริงๆครับ